ครับ อันนี้ก็สำหรับสายแลนนะครับ ถ้าจะต่อนะครับ กล้องตัวนี้รองรับ เครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ ด้วยนะครับ Network Video Record นะครับ ก็จะเป็นบางรุ่นนะครับของ VStarCam นะครับ บางรุ่นก็ไม่ได้รองรับเครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ นะครับ ถ้าต้องการต่อสายแลนนะครับ เราก็สวมปลอกตรงนี้เข้ามาที่สายแลนนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกยางรัดสายนะครับ อันนี้เราก็ สวมเข้ามานะครับ ส่วนอันนี้ผมจะไม่ได้ต่อนะครับ อันนี้ก็ที่เขาให้มาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะไม่ได้ใช้สายแลนนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเชื่อมต่อนะครับ
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
Recognition failed. Try again later.
เราก็มาที่ Play Store นะครับ พิมพ์ชื่อแอป Ocampo นะครับ จากนั้นเราก็ติดตั้งนะครับ จากนั้นเราก็เปิดนะครับ ตรงนี้เราก็กีไปนะครับ ตกลง ตรงนี้เราก็ใส่ อีเมลนะครับกับ password นะครับ ตรงนี้เราติ๊กถูกไปด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ให้เรามาที่ยืนยันตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันบนนี่นะครับ แล้วเราก็ใส่อีกทีนะครับ ใส่เป็นอีเมลนะครับ ตอนนี้เราก็ล็อกอินลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จะมี พินสี่ตัวนะครับ ส่งมาทางอีเมลนะครับ นี่นะครับ หมายเลขสี่สี่เจ็ดสาม ให้ OCam Pro เข้าถึงตำแหน่งของอุปกรณ์นี้ไหมนะครับ อนุญาตนะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเติมกล้องตรงนี้ให้เรามาเปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับ มาที่ My นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วเราเราก็มาที่ตรง Setting เนี่ยนะครับ แล้วเราก็มาเลือกภาษานะครับ ตรงนี้บนสุดเนี่ยนะครับ เราก็มาเลือกเป็นภาษาไทย อ่าเดี๋ยวเรามาเข้าใหม่นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาหน้าเดิมนะครับ เราก็บวกเพิ่มกล้องใหม่ตัวนี้เข้าไปนะครับ อนุญาตให้ OCam Pro ถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอได้ไหม ก็อนุญาตไปนะครับ อันนี้เขาให้เราเปิดบลูทูธนะครับ เราไปที่ตั้งค่านะครับ เรามาเปิดบลูทูธ จากนั้นเราก็ถอยออกมานะครับ ตรงนี้นะครับบลูทูธก็จะถูกเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ Wi-Fi เป็น Home ห้านะครับ เราก็ถอยออกมา จากนั้นให้เรา ไปสแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ชื่อ Wi-Fi เอ พี Hotspot ของกล้องตัวนี้นะครับ จะชื่อ at ไอ พี ซี นะครับ เราก็มาเชื่อมต่อ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ at ไอ พี ซี นะครับ อันนี้ก็เป็นเครือข่ายปัจจุบันแล้วนะครับ at ไอ พี ซี ของกล้องตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็ถอยออก
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
อันนี้เพิ่มสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็แตะเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมดของ เอ พี Hotspot นะครับ อุปกรณ์ยังไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ตรงนี้นะครับ เรา เราจะยังไม่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านนะครับ ให้เรายกเลิกตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเปิดดูวิดีโอเป็นแบบ เอ พี Hotspot นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้จะลองหมุนขึ้นลงก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อ เอ พี Hotspot ได้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ตรง Wi-Fi เนี่ยนะครับ กับบลูทูธนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้าน เราก็จะออกจากตรงวิดีโอตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็ถอยออกมาหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เราถอยออกมาหมด คราวนี้เราเข้าไปเปิดใหม่นะครับ จากนั้นเราก็แตะ เปิดนะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าตอนนี้ยังอยู่ในโหมดของ เอ พี Hotspot นะครับ ก็คือเป็นเชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะครับ กับกล้องนะครับ ตอนนี้เราจะต่อด้วย Wi-Fi บ้านนะครับ เราก็ยืนยันตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเรามาเลือก Home ห้าจี นะครับ จากนั้นให้เราใส่รหัส Wi-Fi บ้านนะครับ จากนั้นเราก็ยืนยันนะครับ อันนี้เขาให้เขาให้เราตรวจสอบอีกทีนะครับ ตรงนี้ถ้าเราใส่รหัส Wi-Fi บ้านไม่ถูกต้องยังไงกล้องก็จะเชื่อมต่อไม่ได้เลยนะครับ ต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับ ตรงใส่ password Wi-Fi บ้านนะครับ ตรงนี้เราก็ยืนยันนะครับ
Wireless is connecting. Please wait.
การตั้งค่า Wi-Fi การกำหนดเครือข่ายสำเร็จ ตรงนี้เรายืนยันนะครับ
Wireless connecting success.
จากนั้นเราก็มาเปิดดูนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านสำเร็จแล้วนะครับ ไอ้ตรงบลูทูธนี่เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ Home ห้าจี นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เรามาเปลี่ยนเป็น Super เอช ดี นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราลองมาหมุนดูนะครับ อันนี้จะเป็นซูมสองเท่านะครับ ซูมสามเท่า ซูมสี่เท่า อันนี้ซูมห้าเท่านะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นซูมห้าเท่านะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ จากนั้นเรายังสามารถซูมทางดิจิตอลได้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ซูมทางดิจิตอลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นตัวเลขเนี่ยนะครับ หรือเราจะขยายได้อีกนะครับ เนี่ยนะครับ จากนั้นเราจะถอยออกนะครับ อันนี้ซูมเหลือหนึ่งเท่าปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง ห้า ตำแหน่งนะครับ แต่ตรงนี้ผมยังไม่ตั้งนะครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดสวิตช์ใช้ไมโครโฟน ตรงนี้เราไปที่ตั้งค่านะครับ อันนี้เปิดแล้วนะครับ ตรงนี้ให้เราเปิดหมดนะครับ จากนั้นเราถอยออกมานะครับ ตรงนี้เราก็เปิดไว้นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่สัญญาณนะครับ ตรงนี้เราก็พูดโต้ตอบนะครับ การตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ตรงนี้ปิดไว้เราก็เปิดไว้นะครับ ตรงนี้เราจับภาพเป็นจับภาพการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกฟังก์ชันในการเล่นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้เป็นกรอบใบหน้าจับที่ใบหน้านะครับ ถ้าใช้เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเปิดไว้หรือไม่เปิดก็ได้นะครับ อันนี้เปิดไว้นะครับ คือก็คือกล้องติดตามนะครับ หรือเราจะมาตั้งที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับกับกับการเข้าไปข้างในตะกี้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเตือนตลอดนะครับ เรามาที่ตรงการตั้งค่าตรงมุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะปิดตรงการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับ ตั้งค่าการแจ้งเตือน แจ้งเตือนทางอีเมลเนี่ย เราก็มาเปิดที่ตรงนี้ อันนี้เป็นเสียงเตือนนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นการที่เอามือถือนะครับ มาเทียบกับตัวกล้องนะครับ ให้อยู่ใกล้กันแล้วลองดูสัญญาณนะครับ ว่าอยู่ในสัญญาณที่ดีไหมนะครับ เราก็ต่อไปนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับ สัญญาณ Wi-Fi ความแรงประมาณกลางนะครับ เนี่ยจะเตือนตลอดเดี๋ยวผมจะต้องปิดนะครับ ไม่นั้นเข้ามาตลอดนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ผ่านไปนะครับ ตั้งค่ารหัสผ่านในลักษณะตัวอักษร ตรงนี้เกี่ยวกับการใช้เครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ การจัดการวิดีโอนะครับ ก็คือเป็นภาพที่ถูกต้องนะครับ ดูจากรูปของกล้องนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ติ๊ก ถ้าเราติ๊กนี่ภาพก็จะพลิกนะครับ ตรงนี้แสงไฟเราก็ใช้ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์อยู่แล้วนะครับ แสดงเวลาหมดถอดรหัส อันนี้เราก็ถอยออกไปนะครับ อันนี้ฟังก์ชันการเฝ้านะครับ สังเกตการ ตรงนี้เรากรอบใบหน้านี้เราปิดไว้นะครับ ติดตามคนนะครับ เราเปิด ความไวในการตรวจจับถ้าต่ำนี่ก็จะ detect ช้านะครับ กลางก็พอดีพอดี ถ้า high นี่อะไรเคลื่อนไหวนิดนึงก็ ก็ detect แล้วนะครับ แฟลชแจ้งเตือนนี่ก็ถ้าพบการเคลื่อนไหวเนี่ย แฟลชก็จะสาดนะครับ ตรงนี้ แล้วอันนี้แล้วแต่จะเปิดนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ก่อน เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เรามาดูไฟเตือนภัยสีแดงฟ้าเนี่ยนะครับ เราลองเปิดดูนะครับ เนี่ยนะครับ เปิดก็จะมีแจ้งเตือนเข้ามาที่มือถือตลอดนะครับ อันนี้เราก็ปิดไปก่อน ตรงนี้เมื่อกี้เรามาถึงที่ตรง วาดบริเวณตรวจจับนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราต้องการให้ตรวจจับตรงไหนนะครับ สมมุติว่าจับที่แถวนี้นะครับ เราก็ เนี่ยนะครับ ก็จะลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราระบายสีหมดตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะตรวจจับคือตรงนี้นะครับ เราก็บันทึก อันนี้เรามาตั้งเป็นตรวจจับทั้งวันนะครับ ตรงนี้ เนี่ยนะครับ ตรวจจับทั้งวัน อันนี้ตรวจเป็นเวลานะครับ แล้วก็กำหนดเวลาเอง อันนี้ก็ยืนยันไป จากนั้นเราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ บริการ เอ ไอ เนี่ยนะครับ อัจฉริยะ ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องอ่าบันทึกไว้ที่คลาวด์นะครับ เนี่ยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูตรงตั้งค่าบันทึก micro เอส ดี card นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะบันทึกได้เหลืออยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้บันทึกมาแล้วอยู่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังเหลืออีกตั้ง ยังเหลืออีกเยอะนะครับ อันนี้ตั้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เปิดไว้ แล้วก็ format ได้นะครับ เราก็ถอยออก นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการแชร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการแชร์ คิว อาร์ Code นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะมาปิดการแจ้งเตือนที่ตรงรูปกระดิ่งตรงนี้นะครับ ปิดการแจ้งเตือนทางโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็มาเลือกที่ตรงนี้ แล้วก็ยืนยัน เนี่ยนะครับ ปิดแล้ว ตอนนี้จะไม่มีเด้งเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เรามาดูที่ตรงไมค์ของฉันเนี่ยนะครับ คลังรูปจะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงวิดีโอที่เราบันทึกใน micro เอส ดี card นะครับ เวลาเราดาวน์โหลดนะครับ ในของแอปนะครับ ก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ เนี่ยนะครับ ต้องเข้ามาที่ My ถึงจะมาเจอที่คลังรูปตรงนี้นะครับ ส่วนบัญชีความปลอดภัย ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านหรือจะลบบัญชีครับ เราก็มาที่หน้านี้นะครับ เป็นเรื่องของบัญชีและความปลอดภัยนะครับ ส่วนตรงนี้การตั้งค่า ตั้งค่าเนี่ยเป็นภาษาไทยในตอนแรกที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็มาที่ภาษาไทยก่อนที่เราจะติดตั้งขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราโหลดแอป OCamPro เข้ามาแล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนที่ตรงนี้ให้เป็นภาษาไทย ส่วนตรงนี้ก็คือการเตือนออฟไลน์นี่เราคงไม่ได้ใช้นะครับ เพราะเราคงไม่เปิดนานถึง แปด ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ กล้องเปิดวิดีโออัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ อันนี้เราปิดไปนะครับ ยกเลิก อันนี้เป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เข้าไปดู ตรงนี้เราจะติ๊กเป็นติ๊กตรงเป็นมาตรฐานนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูนะครับ ยืนยันไป อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นนะครับ ปัจจุบัน ตรงนี้นะครับ การจัดการสิทธิ์ระบบ ตรงนี้นะครับ อันนี้อนุญาต การแจ้งเตือนอนุญาต ตรงนี้ก็อนุญาตไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เปิดหมดแล้ว ตรงนี้ก็เปิดแล้ว อันนี้ก็เป็นข้อความที่เขาแจ้งมา